มาดูกันที่รายงานพิเศษนะครับไปติดตามเรื่องราวของอูเคอร์ ฟาน ลิงเคนครับกองหน้าชาวเนเธอร์แลนด์ผู้แบกความหวังของชาวสุพรรณบุรีนะครับที่จะพาทีมสร้างปาฏิหาริย์รอดตกชั้นให้ได้ไปติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ครับ
ช้างศึกยุทธหัตถีสุพรรณบุรี FC อดีตมหาอำนาจลูกหนังของประเทศไทย ที่เคยโลดแล่นบนเวทีลีกสูงสุดมาหลายฤดูกาล ปัจจุบันลงไปเล่นในศึกไทยลีก 2 ซึ่งในฤดูกาลนี้สถานการณ์ของทีมไม่สู้ดีนัก จบเลกแรกชนะเพียงนัดเดียว เสมอ 2 มีเพียง 5 คะแนน รั้งอันดับสุดท้ายของตารางคะแนน หลังจากที่ผลงานไม่ดีสุพรรณบุรี FC มีการเปลี่ยนแปลงมากมายภายใต้การคุมทีมของโค้ชระอิสระศรีธโร หนึ่งในการเปลี่ยนแปลงที่คาดว่าจะเป็นกลไกสำคัญ พาทีมรอดตกชั้น คือการเปลี่ยนผู้เล่นในโควต้าต่างชาติ ทีมได้เฟ้นหาตัวกองหน้าความหวังเข้ามาช่วยทีม นั่นก็คืออูเคอร์ ฟานลิงเกนกองหน้าชาวเนเธอร์แลนด์วัย 25 ปี ที่ย้ายมาจากทีม F91 ดูเดแลง ทีมสโมสรจากประเทศลักเซมเบิร์ก ทันทีที่เปิดเลก 2 เกมแรกของลิงเก้นกับสุพรรณบุรี FC เจ้าตัวก็สามารถเปิดตัวได้อย่างสวยหรู โดยการเหมาประตูคนเดียวไม่แบ่งใครไปทั้งหมด 4 ประตู ในเกมที่สุพรรณบุรี FC เปิดสนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรี เอาชนะศรีสะเกษยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์ 6-1 กลายเป็นขวัญใจคนใหม่ได้ตั้งแต่เกมแรกที่ทัพช้างศึกยุทธถีทีมนี้ นัดที่ 2 เปิดบ้านพบกับนครศรียูไนเต็ด ลิงเก้นก็มาทำอีก 2 ประตู ช่วยช้างศึกยุทธถีเฉือนเอาชนะไปได้ 2-1 หลังจากนั้นมาทำ2ประตูช่วยทีมไล่แบ่งแต้มจากจันทบุรี FC และล่าสุดพบกับโพลิสเทโลทำได้อีก 1 ประตู ช่วยทีมเปิดบ้านถล่มมังกรโล่เงินไป 3-0 ผลงานที่ยอดเยี่ยมของอูเกอร์ฟาลิงเก้น ลงเล่นทุกถ้วยให้กับสุพรรณบุรี 5 เกม เจ้าตัวทำไปถึง 9 ประตู ช่วยสุพรรณเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายฟุตบอลช้าง FA ครับพร้อมกับเก็บอีก 10 คะแนน รวมเป็น 15 คะแนน รั้งอันดับ 17 ของตารางคะแนน ตามหลังจันทบุรี FC ที่มี 23 คะแนน และที่อยู่ในโซนปลอดภัยไม่ตกชั้นเพียง 8 คะแนนเท่านั้น จากการเดินทางมาของอูเกอร์ฟาลิงเก้นกองหน้าตัวความหวังที่จะพาช้างศึกยุทธหัตถีรอดพ้นจากการตกชั้น ไม่เพียงเท่านั้นด้วยฟอร์มการเล่นของทีมที่เริ่มดีขึ้นทำให้ในขณะนี้กระแสฟุตบอลในสุพรรณเริ่มกลับมาคึกคัก แฟนบอลเริ่มทยอยเข้าชมเกมในสนามเพิ่มมากขึ้น จากเดิมที่มีเพียง 200-300 คน ปัจจุบันแฟนเริ่มหนาตามีมากกว่า 500 คนแล้ว สำหรับฟุตบอลไทยลีก 2 ยังเหลือการแข่งขันอีก 12 นัด 36 คะแนน ตามสถิติทีมที่รอดตกชั้นในฤดูกาลที่ผ่านมา เก็บไปทั้งหมด 35 คะแนน หากว่าช่วงที่เหลือนี้อูเคอร์ฟาลิงเกนนำทัพสุพรรณบุรี FC สร้างปาฏิหาริย์ได้สำเร็จ เก็บชัยชนะได้อย่างน้อย 7 นัด หรือว่าเก็บอีก 20 คะแนนได้เป็นอย่างน้อย ก็น่าจะเพียงพอสำหรับการอยู่รอดปลอดภัย โมกแข้งต่อในฤดูกาลต่อไป ส่วนอนาคตของอูเกอร์ฟาลินเคนกองหน้าฟอร์มแรงของสุพรรณบุรี FC ในขณะนี้ทีมใหญ่จากไทยลีก เริ่มส่งแมวมองไปซุ่มดูฟอร์มแล้ว เชื่อว่าในฤดูกาลหน้าสุพรรณบุรี FC คงเล็กเกินไปสำหรับกองหน้ารายนี้ ทีมข่าวกีฬา รายงาน
ก็ถือว่าเป็นกองหน้าที่น่าจับตามองแล้วก็โดดเด่นนะฮะกับสถานการณ์ของสุพรรณบุรี
ครับ
มีช่วงเวลาที่เขาเป็นฟรีเอเย่นนะฮะไม่มีสโมสรเนี่ยเป็นปีนะครับแล้วก็มาซ้อมกับสุพรรณบุรีประมาณ
อืม ครับ
2 สัปดาห์ โดยที่มาซ้อมแบบไม่รับค่าเหนื่อย
อืม
ซ้อมฟรีๆแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็ดูครับประสบความสำเร็จเชื่อว่าหลายทีมในไทยลีกเนี่ยเล็งแน่นอน
ถูกต้อง
นะครับ
นะครับ